เฮ้ยพ่อหนุ่มทำอะไรอ่ะ
เอ้าเธอไม่เห็นเหรอเครื่องบินจะทิ้งระเบิดอยู่อะ
อุ้ยมันไปตั้งนานแล้ว
อ้าวโอ้ยแต่ตอนนี้หิวน้ำมากเลย
โอ้ยสวนเราอ่ะมีน้ำสมุนไพรตั้ง18 ชนิดอยากรู้ปะล่ะว่ามีอะไร
ใช่
โอ้ยอยากรู้หิวน้ำ
บ้าง
น้ำสมุนไพรและน้ำผลไม้ที่เรามีคือ น้ำอัญชัน ประโยชน์ของน้ำอัญชันคือ 1. บำรุงสายตา 2. ช่วยลดน้ำตาลในเลือด 3. เพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกาย ข้อควรระวังของน้ำอัญชันคือ ดอกอัญชันมีฤทธิ์ในการสลายลิ่มเลือด จึงไม่เหมาะกับคนที่อยู่ในภาวะโลหิตจาง น้ำขิง ประโยชน์ของน้ำขิงคือ 1. กระตุ้นระบบย่อยอาหาร 2. ยับยั้งการเติบโตของเชื้อโรค ทำหน้าที่ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของพยาธิและแบคทีเรีย 3. ลดความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็ง ข้อควรระวังของน้ำขิงคือ ขิงเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อน หากรับประทานมากจะทำให้เยื่อบุภายในปากเกิดอาการอักเสบจนเกิดร้อนในได้ น้ำกระเจี๊ยบ ประโยชน์ของน้ำกระเจี๊ยบคือ 1. ลดความดัน 2. ลดอาการไอ 3. ป้องกันโลหิตจาง ข้อควรระวังของน้ำกระเจี๊ยบคือ สำหรับคนที่มีอาการท้องเสียอยู่ไม่ควรดื่มน้ำกระเจี๊ยบ เนื่องจากน้ำกระเจี๊ยบมีสรรพคุณเป็นยาระบาย และมีสรรพคุณช่วยขับปัสสาวะ น้ำส้ม สรรพคุณคือ 1. เสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยวิตามินซี 2. ป้องกันนิ่วในไต 3. เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของหัวใจ ข้อควรระวังของน้ำส้มคือ ไม่ควรดื่มจนมากเกินไป เพราะมีปริมาณน้ำตาลค่อนข้างสูง น้ำองุ่น สรรพคุณคือ 1. ลดการเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ 2. ช่วยให้สมองทำงานมีประสิทธิภาพ 3. ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง ข้อควรระวังของน้ำองุ่นคืออาจทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารได้ น้ำสับปะรด สรรพคุณคือ 1. มีฤทธิ์ต้านแบคทีเรียในร่างกาย 2. ช่วยในการย่อยอาหาร 3. ทำลายเซลล์มะเร็ง ข้อควรระวังของน้ำสับปะรดคืออาจมีสารบางตัวไปกัดกระเพาะได้ น้ำตาลสด ประโยชน์คือ 1. ใช้เป็นยารากแก้ร้อนใน กระหายน้ำ 2. แก้ไข้ แก้ทอนซิลอักเสบ 3. แก้ซางเด็ก ข้อควรระวังของน้ำตาลสดคือ ความหวานของน้ำตาลสด หากเกิดการสะสมในร่างกายมากเกินไป จะทำให้น้ำตาลสะสมในเลือด ส่งผลต่อโรคต่างๆ เช่น โรคอ้วน น้ำเก๊กฮวย ประโยชน์คือ 1. แก้กระหาย เพิ่มความสดชื่น 2. แก้ร้อนใน 3. ช่วยยับยั้งเชื้อไวรัสเอดส์ได้ ข้อควรระวังของน้ำเก๊กฮวยคือ เก๊กฮวยมีฤทธิ์ช่วยในการขับถ่าย ผู้ที่มีอาการท้องเสียหรือขับถ่ายง่ายไม่ควรดื่มในปริมาณมาก น้ำใบเตย ประโยชน์ของน้ำใบเตยคือ 1. ช่วยบำรุงหัวใจ 2. ช่วยลดน้ำตาลในเลือด 3. ช่วยลดความดันโลหิต ข้อควรระวังของน้ำใบเตยคือ การรับประทานใบแบบสดๆ อาจทำให้เกิดอาการอาเจียนได้
เฮ้ยนั่นเสียงอะไรอะ
โอ้ยไม่มีอะไรหรอกอย่าหลอน พูดต่อแล้วนะ
กีวี ประโยชน์ของกีวีคือ 1. ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในเลือด 2. ช่วยทำให้การไหลเวียนโลหิตของเลือดดีขึ้น โทษของกีวีคือ กีวีมีเอนไซม์ชนิดพิเศษซึ่งเป็นสาเหตุของการแพ้ได้ สตรอเบอรี่ ประโยชน์ของสตรอเบอรี่คือ 1. มีวิตามินซีช่วยในการมองเห็น 2. ช่วยต้านมะเร็ง 3. ช่วยลดริ้วรอย โทษของสตรอเบอรี่คือ ในสตรอเบอรี่มีซาลิไซเลสในปริมาณที่สูงมาก ซึ่งเป็นสาเหตุของการแพ้ได้ น้ำมะนาว ประโยชน์ของน้ำมะนาวคือ 1. ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคไต 2. ช่วยย่อยอาหาร 3. ช่วยเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระ โทษของน้ำมะนาวคือ ก่อให้เกิดนิ่วและอาจมีอาการท้องเสีย คลื่นไส้ อ่อนเพลียง่าย ดอกคำฝอย ประโยชน์ของดอกคำฝอยคือ 1. ช่วยลดไขมันและป้องกันการอุดตันในเส้นเลือด 2. ช่วยบำรุงและระงับประสาท โทษของดอกคำฝอยคือ หากทานต่อเนื่องก่อให้เกิดโรคโลหิตจาง ส่งผลให้เลือดน้อยลง มีอาการอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย วิงเวียนศีรษะ หล่อฮั่งก้วย ประโยชน์ของหล่อฮั่งก้วยคือ 1. ช่วยป้องกันการหลั่งสารฮิสตามีนที่ทำให้ร่างกายเป็นภูมิแพ้ 2. ช่วยป้องกันเซลล์มะเร็ง โทษของหล่อฮั่งก้วยคือ ถ้าทานในปริมาณที่มากเกินไป ร่างกายจะสร้างอินซูลินเกินที่ร่างกายต้องการส่งผลให้น้ำตาลในเลือดต่ำลง แปะก๊วย ประโยชน์ของแปะก๊วยคือ 1. ชะลอการเกิดโรคสมองเสื่อมและโรคอัลไซเมอร์ 2. ป้องกันการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อม โทษของแปะก๊วยคือ หากรับประทานร่วมกับยาที่มีฤทธิ์ในการทำให้เส้นเลือดแข็งตัว จะทำให้เลือดออกง่ายขึ้น และเป็นอันตรายต่อร่างกาย แอปเปิ้ล ประโยชน์ของแอปเปิ้ลคือ ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเบาหวาน 2. ช่วยป้องกันมะเร็ง โทษของแอปเปิ้ลคือ หากรับประทานไม่ถูกขนาดหรือมากเกินไป จะก่อให้เกิดอาการปวดแสบปวดร้อนในกระเพาะได้ มะพร้าว ประโยชน์ของมะพร้าวคือ 1. ช่วยดับกระหายคลายร้อน 2. น้ำมะพร้าวมีฤทธิ์ช่วยย่อยอาหาร โทษของมะพร้าวคือ หากรับประทานมากเกินไป น้ำมะพร้าวจะส่งผลให้น้ำตาลในเลือดสูงมาก แตงโม ประโยชน์ของแตงโมคือ 1. เหมาะสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนัก 2. ช่วยบำรุงสายตา โทษของแตงโมคือ การกินแตงโมมากๆในคราวเดียว ทำให้เกิดสภาวะดื่มน้ำมากเกินไป ทำให้ระดับโซเดียมในร่างกายต่ำ
จะดื่มอะไรไหม
และนี่ก็คือเรื่องราวของปู่เองอนุพัฒน์หลานรัก และปู่รอดมาได้ไงครับ เพราะน้ำสมุนไพรมั้ง